สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าคือว่าอ่าจะคุยเรื่องอ่าพอดีว่ามีคนอ่ะมากู้เงินแม่นะคะ แล้วตอนเนี้ยเขาอ่ะไม่มีการกลับมาที่ห้องเช่าเขาเลย แต่เขาอ่ะมีทรัพย์สินไว้ในห้องเขาพวกเครื่องใช้อะไรเครื่องซักผ้า แอล ซี ดี คือเขามีครบเลย แต่เขาไม่กลับมาบ้านประมาณห้าเดือนแล้ว แล้วเขากู้เงินไป กู้เงินแม่หนูไปแล้วไม่มีการใช้ คือตรงเนี้ยเราอยากเราอยากทราบว่าเราสามารถอะยึดของในห้องเขาบางส่วนอะมาเก็บไว้ตรงของเราก่อนได้ไหม อืมค่ะ
อืม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เนาะพี่หนอมเพราะมันอยู่ในห้องเขาอะค่ะ
อย่าว่าแต่จะไปยึดของเขาจะไปตัดกุญแจไขกุญแจเข้าไปในห้องนั้นเราเจอข้อหาบุกรุกก่อนแล้วนะ
อื ม
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยคือคือเรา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 คุยกับเจ้าของห้องเขาไปไม่ใช่แบบเจ้าของห้องเช่าอ่ะ
อืม
คือหนูคุยกับเจ้าของห้องเช่าอย่างเงี้ยได้ไหมอะไรเงี้ยคือหนูคุยกับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องการให้เขาเอาเงินน่ะที่ที่เขาเอาของเราไปอ่ะเอามาเอาเงินมาคืนเราแล้วเราก็จะเอาของคืนเขา
อืม
อ๋อหมายถึงว่าเอาเป็นประกันไว้ก่อนอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ประกันแล้ว
ถ้าเขา ถ้าเขายินยอมน่ะได้ถ้าเขายินยอมน่ะได้
แล้ว โอ้ยแต่ว่าเบอร์โทรศัพท์เขาเขาปิดหมดเลยอ่ะคือเขามีหนี้สินเยอะไงคะเขาปิดไม่ให้เราติดต่อเลยอ่ะ
นี่ไงครับ นี่คือนี่คือปัญหาว่าคุณติดต่อเขาไม่ได้ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ถูกต้องเพราะลูกเขาอะสัญญาว่า
นั่นแหละ และ
จะจะผ่อนจะผ่อนคืนให้เดือนละเท่านี้เท่านี้แต่พอจริงลูกเขาอะหนีไปแล้วค่ะหนีไปแล้วหนีไปแต่ตัว
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีการมาเริ่มผ่อนงวดแรกเลยไม่มีเลยค่ะ
แต่นะคุณสุวรรณาแสดงว่าคุณยังติดต่อญาติคนที่เช่าได้ไหม
อืม อ่ะติดติดต่ออ่ะลุงเขาได้เพราะลุงเขาอยู่ข้างห้องแต่ลุงนี่เหมือนว่าไม่ไม่เอาอะไรเลยคือเหมือนว่าเขาติดต่อได้แต่เขาเหมือนเขาปิดบังเราว่าเขาติดต่อไม่ได้ให้ไปเคลียร์กันเองเขาพูดแบบนี้
โอเค
อืมแต่ของของของน้องเขาก็ยังอยู่ในห้องครบเลย
อืม อืมโอเคครับคุณสุวรรณาครับ คือเราไปทำไม่ได้นะไปทำอย่างนั้นไม่ได้ไปยึดคืออย่างนี้ต้องมาดูสัญญาครับเดี๋ยวคุณฟังคุณฟังอย่างเดียวก่อนนะครับเพื่อให้เป็นข้อมูลกับคุณผู้ชมท่านอื่นด้วยนะครับ
ไม่ได้
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตให้กับผู้ที่มีบ้านให้เช่าห้องให้เช่าทั้งหลาย
อืม
แล้วก็เผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้ว่า ผู้เช่าเนี่ยจะเบี้ยวไม่ยอมจ่ายปิดห้องไปแล้วหายตัวไปเลยและไม่ชดใช้ไม่จ่ายค่าเช่า นะครับถ้ามันปิดห้องแล้วก็มันขนของหนีออกไปเลยอันนี้อันนี้ยังดีกว่ายังดีนะคือหนีไปค้างสามเดือนสี่เดือนแล้วเก็บของหนีไปเลยหนีเจ้าของห้อง
ใช่
ค่ะ
ยังยังดี
ห้องยังได้ให้คนอื่น
ดีกว่ามันทิ้งของไว้ในห้องแล้วตัวหายไปแล้วไม่กลับมาไอ้นี้ยุ่งมากครับ
<chuckles> ค่ะ
เพราะเราไปจัดการอะไรไม่ได้นอกจากต้องฟ้องอย่างเดียวเลยครับ
อืม
ฟ้องขับไล่เรียกค่าเสียหายซึ่งเราจะอะไรจากเขาขนาดค่าห้องยังค้าง
ใช่ค่ะ
นะ
ถูกค่ะ
แต่ว่าถ้าเราจะเข้าไปอยู่ไปเอาของเข้ามาเก็บของเข้ามาทำไม่ได้นะครับ
อืม
ยกเว้นว่าตอนทำสัญญาเช่ากันเนี่ยตกลงกันเลยว่าจะค้างค่าเช่าหนึ่งเดือนหรือสิบห้าวันหรือกี่วันแล้วแต่ตามตกลงนะผู้ให้เช่ามีสิทธิ์ที่จะปิดล็อกประตูนะครับแล้วก็เอาเข้าเอาของที่อยู่ในห้องทั้งหมดเนี่ยมาชำระหนี้มาชำระค่าเช่าแทนได้ถ้าตกลงเขียนกันไว้อย่างนี้ทำได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าไม่เขียนไว้คุณสุวรรณาคุณห้ามทำนะ
แม้กระทั่งเจ้าของห้องเช่าเองก็
ใช่
เพราะว่าค่าเช่ามันเป็นทางแพ่งถ้าคุณไปทำงั้นบุกรุกเข้าไปเป็นอาญา
ทำอะไรไม่ได้
อ๋
อืม
เดี๋ยวเขากลับมาบอกว่าอ้าวของผมหายทีนี้ยุ่งเลยจริงไม่จริงไม่รู้แหละ
อ
เรื่องกลับตาลปัตรเลยนะ
ครับกลับข้างโจทก์เป็นจำเลยจำเลยเป็นโจทก์เลยทีเนี้ย
<chuckles> ค่ะ
ทีนี้
อืม
อ่า
วิธีการก็คือว่าลองคุยกับลุงเขาดูซิบอกว่าเอางี้ครับ แต่ที่ค้างก็ค้างอะไรก็แล้วแต่นะขอห้องคืนให้เขามาเอาของออกไปได้ไหม ไอ้ส่วนที่เขาหยิบยืมเงินไปเนี่ยถ้ายังไงถ้าเขาไม่จ่ายก็ต้องฟ้องเป็นคดีแพ่งอยู่แล้ว
อืม
แต่อย่างน้อยปล่อยห้องให้ให้ว่างซะก่อนได้ไหมบอกลุงเขาบอกโอเคให้เขามาเอาได้ไหมฉันเอาห้องคืนค่าเช่าไม่เอาบางทีเราก็ต้องยอมเสียนะถ้าไม่งั้นเราก็ไม่ได้ห้อง
อืม
และกว่าถ้างั้นเราก็ต้องไปฟ้องขับไล่อะ
ค่ะ
ฟ้องขับไล่กว่าศาลจะตัดสินละคุณสุวรรณา
อืม
โอ
เห็น
พี่สุวรรณา
้
ไหมใช
นี่คือเป็น่เป็นเป็นเจ้าหนี้
มันเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายยอมเสียสักนิดนึงนะครับบอกลุงของเขานะผมคุย
เป็นเป็นเจ้า ที่ค่ะ
เป็นเจ้าหนี้แต่ไม่ใช่เจ้าของห้องเช่าอ่ะพี่ถนอม เป็นเจ้าหนี้
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะจะจะซีจะซีกับเจ้าของห้องเช่าคือจะคุยกันตลอดเพราะเขาก็ไม่ได้ค่าเช่าห้องห้าเดือนเหมือนกัน
อีกทีหนึ่ง อืม อืม พี่เขาเป็นเจ้าหนี้อีกคนหนึ่งส่วนเจ้าของห้อง
อืม
ใช่อันนี้คือเป็นเงินสดที่เขามาเอาต่างหากซึ่งไม่
เช่าก็เป็นเจ้าหนี้อีกทีหนึ่ง
อืมอ่า
เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวกันคนละส่วนกัน
โอเค
พี่ถนอมอธิบายให้เข้าใจนะคะ ในมุมของห้องเช่าเองเออใช
แต่พูดหลักหลักหลักมันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าถ้าอย่างนั้นก็ลองดูนะลองคุยกันดูตามกันดูทำอย่างอื่นไม่ได้ครับนอกจากใช้วิธีการฟ้องบังคับกันตามกฎหมายนะครับคุณสุวรรณานะ
่ ค่ะ อืม นะคะ